สวัสดีครับ วันนี้จะปามาเยียะกับแกล้ม กับข้าวนี่กึ๊ดตึ้มออก ผมอู้ได้แต๊เนี่ย แล้วก็มีซี่โครงหื้อหน่อย ผมว่าจะเอาไปเยียะผัดกระเพราซี่โครงเผ็ดๆ อี้นะ เดี๋ยวลองไปผ่อกั๋นครับผม นี่ครับผม นี่คือใบจั๋นนะครับ ใบยี่หร่านะครับ ภาคกลางฮ้องใบยี่หร่า ภาคเหนือฮ้องใบจั๋นนะครับ หรือว่ากะเพราควายนะครับ เก็บใส่หื้อหน่อยครับ เพื่อความเผ็ดนะครับ แล้วก็กะเพรานะครับ กะเพรานี่มันลักออกหลังห้องน้ำนะครับ กะเพรานี่ใส่นักหน่อย หอมนะครับ แต่ใบจั๋นนี่เดาะลิ้นนะครับ นี่ครับ กะเพรากับใบจั๋น เฮาต้องไปล้าง ไปซ่วยไปล้าง ให้มันสะอาดสะอ้านก่อน สักเจ็ดสิบแปดน้ำนะครับ นี่ก็เครื่องเคียงนะครับ หอมหัวใหญ่ หื้อหัวนะครับ แล้วก็พริกแดงจินดาสักสี่แก่นนะครับ นี่เป๋นซี่โครงตี้เฮาจะไปเยียะนะครับ เดี๋ยวเฮาต้องไปซอยก่อนนะครับ ซอยเป๋นติ้นเป๋นตอนก่อนนะครับ หอมแดง เนี่ย หอมเตียม กับพริกแห้งนะครับ นี่ครับ ขั้นตอนนี้เฮาจะไปเยียะน้ำผัดก่อนครับ ให้ใส่น้ำมันไปก่อนนะครับ ฮ้อนแล้วก็ใส่พริกแห้งกับหอมเตียมตี้เฮาตำเลย คั่วไฟอ่อนๆ นะครับ ถ้าไฟแฮงมันจะไหม้นะครับ นี่ มาละ กลิ่นเริ่มไหม้แล้วครับ ใส่น้ำมันหอยนะครับ ใส่น้ำเปล่านะครับ แล้วก็รอให้มันเดือดนะครับ ให้ปรุงนะครับ พอน้ำเดือดแล้ว ค่อยใส่น้ำตาลทราย 1 จ๊อนนะครับ รสดี 1 จ๊อน แล้วก็ชูรสหรือผงนัว 1 จ๊อนนะครับ คน คน ขั้นตอนต่อไปเฮาจะใส่ซี่โครงตี้เฮาซอยเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ใจ๊เป๋นไฟแฮงเลยเน่อ นะ หื้อมันเดือดออดๆ อี้นะ เฮาก็ปิดฝา รอก่อนนะครับ รอหื้อมันสุกนะครับ นี่ครับ หัวผ่อเลย นี่ น้ำใก้แห้งแล้ว เฮาจะปรุงรอบสองนะครับ โดยซีอิ๊วดำนะครับ แต่งสีหื้อหน่อยนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ หื้อหน่อยนะครับ ต้องใส่นักนะ มันเค็มนะครับ คนๆ เลย นี่ เดี๋ยวเฮาไปใส่หอมหัวใหญ่กับพริกแดงจินดาตี้เฮาซอยไว้นะครับ ใส่หมดเลยนะครับ หอมหัวใหญ่นี่ใส่นักมันก็ลำนะครับ เพราะว่ามันจะหวานด้วยนะครับ นะครับ สีน่ากิ๋นก่อ นี่ เดี๋ยวเฮารอหอมหัวใหญ่สุกก่อนนะครับ เดี๋ยวเฮาถึงจะใส่ใบกะเพรานะครับ กับใบจั๋นนะครับ นี่ครับ เฮาจะใส่กะเพราเลยนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายละ หรี่แก๊สเลยนะครับ ใส่อยู่ ครับ นี่ กับข้าวก็ได้นะครับ กับแกล้มก็เหมาะ นะครับ สุกแล้ว ปิดแก๊สเลย นี่นะครับ ผัดกะเพราซี่โครงนะครับ ใส่ใบจั๋นเพื่อความเดาะลิ้นหื้อหน่อยนะครับ นี่ เรียบร้อยครับผม ฝากทุกคนกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ผมด้วยเน่อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม